มาดูกันต่อครับคุณผู้ชมครับบุญเชิดการไฟฟ้าภาพยนตร์ วัดไร่ขิงนะครับโอ้โหเตาคู่เลยครับหน่วยนี้ไม่ธรรมดาครับบุญเชิด การไฟฟ้าภาพยนตร์วัดไร่ขิงจังหวัดนครปฐมนะครับ เป็นยังไงครับลำโพงนี้ใช้ได้เลยไหมครับนี่ดังไหมครับเนี่ยลำโพงใหญ่ๆเนี่ย
โมเดลครับ
อ๋อเป็นโมเดลเฉยๆแล้วเวลาเราฉายหนังเราใช้ลำโพงตัวไหนครับให้เสียงทีนี้
ใช้ลำโพงชุดหลังต่างหากครับ
อ๋ออันนี้เป็นการโชว์ความสวยงามนะครับเป็นการโชว์นะครับคุณผู้ชมครับดูครับ โอ้โหอลังการมากครับ สุดยอดครับคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดู หน่วยทางด้านนี้กันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับ
โอ้เจ้านี้เหรอ บ้านกลาง
มาดูสีกาญจนาดิจิตอลนะครับคุณผู้ชมครับสีกาญจนาดิจิตอลมาจากจังหวัดอะไรครับพี่เนี่ยสีกาญจนา
นครปฐมครับ
นครปฐมโอ้
ดังทุกชิ้น
ภาพยนตร์แถวนครปฐมกาญจนบุรีนี่เยอะเหมือนกันนะพี่นะ
ครับดังทุกชิ้นนะครับ
นี่ดังทุกชิ้นเลยเหรอพี่
ครับ
หมายความว่าลำโพงนี่ใช้ได้จริงเลย
ใช้ได้หมดเลยครับ
โอ้โหคุณผู้ชมครับสุดยอดเลยครับ
power
แม่นี่พี่เขาบอกว่าใช้ได้ทั้งหมดเลยนะครับพวกนี้สีกาญจนาดิจิตอล
ของศรีกาญจนา
จังหวัดนครปฐมนะครับคุณผู้ชมครับสวยงามเลยครับคุณผู้ชม จอเล็กๆแบบนี้นี่กี่นิ้วครับพี่เนี่ย
กี่นิ้ววะตอน3 นิ้วอะ
ประมาณ
3 นิ้วครับ
ดอกอะดอก4 นิ้ว
4 นิ้วครับ
ดอก4 นิ้วแล้วจอความจอนี่กี่นิ้วครับจอภาพยนตร์เนี่ย จอมันนะประมาณสัก32 นิ้วได้ไหมเหมือนทีวี
น่าจะ
32 นิ้วนะ
เอาเท่าโทรทัศน์อะ
เท่าโทรทัศน์32 นิ้วนะผมว่านะ แม่สวยงามครับพี่โอเคขอบคุณครับพี่ มาดูทางนี้กันต่อครับคุณผู้ชม ตรงนี้ ณัฐการวอเทคภาพยนตร์นะครับคุณผู้ชมครับ ณัฐการวอเทคภาพยนตร์นะครับคุณผู้ชมครับสุดยอดเลยครับ ณัฐการวอเทคภาพยนตร์นะครับ มาดูครับคุณผู้ชมสวยงามนะครับ เป็นโมเดลนะครับคุณผู้ชมครับมาดูทางนี้กันต่อเลยครับคุณผู้ชม โอ้โหดูไม่หวาดไม่ไหวเยอะมากครับคุณผู้ชม แม่น่าสนใจทีเดียวครับมาดูทางหน่วยนี้บ้าง นิรุตนะครับทางนี้นิรุตภาพยนตร์นครปฐม ระบบเสียงชาตรีซาวนะครับคุณผู้ชมกำลังติดตั้งอยู่นะครับคุณผู้ชมครับ แม่สุดยอดเลยครับคุณผู้ชม งานวันนี้วัดตระพังนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเดินไปดู หน่วยอื่นๆกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับมาทางนี้ครับ ตรงนี้ก็เป็นดิจิตอลซีนีม่านครปฐมนะครับคุณผู้ชมครับสุดยอดมากครับคุณผู้ชมนี่ โอ้โห แสดงให้เห็นว่ายังมีคนชอบภาพยนตร์กลางแปลงกันอยู่นะครับคุณผู้ชมครับสุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชม สวยงามนะครับคุณผู้ชมครับ มาดูเดินเดี๋ยวมาเดินดูทางด้านนี้กันต่อครับคุณผู้ชมครับ มา โอ้โหสุดยอดครับคุณผู้ชม อันนี้หน่วยอะไรครับพี่เนี่ย ชื่อหน่วยอะไรครับหน่วยนี้
สมศักดิ์ภาพยนตร์สุพรรณบุรี
สมศักดิ์ภาพยนตร์สุพรรณบุรีนะครับพี่โอ้สมศักดิ์ภาพยนตร์สุพรรณบุรีนะครับนี่พี่เจ้าของเขาเนี่ย เล่นจอจิ๋วแบบนี้มานานหรือยังครับพี่
พอ สัก2-3 ปีแล้ว
อ๋อ2-3 ปีปกติเราฉายเล่นที่บ้านเราหรือเอาไปฉายที่ไหนพี่
ออกงานด้วยกัน
โอ้ออกงานด้วยกันเนาะไปเรื่อยๆเวลามีงานภาพยนตร์นะครับพี่ มาทางนี้ครับคุณผู้ชม ทางนี้อะไรครับนี่คุณผู้ชมครับ ทอนเทคเลยครับตัวนี้หรืออะไรครับนี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ทอนเทคนะครับตามชื่อเลยนะครับคุณผู้ชม ทอนเทคอินเตอร์นะครับมีคำว่าอินเตอร์ด้วยมาจากนครปฐมเหมือนกันเลยครับพี่
มาจากราชบุรีครับ
อ๋อมาจากราชบุรีนะครับหนังราชบุรีนครปฐมกาญจนบุรีนี่เยอะทีเดียวครับคุณผู้ชม มาทางนี้ต่อครับ มาดูหน่วยนี้ครับ เชาเว้ยเฮ้ยใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้เชาเว้ยเฮ้ยชื่อแปลกดีพี่ ได้มายังไงชื่อนี้นี่เชาเว้ยเฮ้ยนี่
ก็แบบตั้งให้มันตลกตลกหรือมันอะไรเงี้ยครับผมให้
ให้มันตลกนะเชาเว้ยเฮ้ยโอ้ โห
เป็นจุดเด่นครับ
จอโค้งสวยมากเลยนะครับพี่นี่นะ
ครับผม
โอ้มีโค้งด้วยนะนี่
ครับ
อันนี้โค้งมันเราทำเองหรือจ้างเขาทำพี่
ทำเองครับ
ทำเองเลยเหรอครับ
ทำเองหมดเลยครับ
นี่เดี๋ยวโครงใช้อะไรทำพี่เนี่ยนะ
มัน เป็นลวดนะครับ
อ๋อเป็นลวดแล้วเราก็มาเชื่อมต่อกันเหรอครับ
อ่าครับผม
คือเชื่อมต่อไว้เรียบร้อยแล้วเวลาจะใช้เรายกไปเลยเหรอครับ
ครับผม
ไม่ต้องมาต่ออีกแล้วใช่ไหม
ครับผม
หมายความว่ายกหิ้วไปได้เลยอ๋อ
ใช่ครับ
โอเคโอเคว่าสุดยอดเลย อ๋อเขาท่าดีครับพี่นะ
ครับ
สุดยอดเหรอผ้านี้เป็นผ้าจอหนังแท้เลยไหมครับพี่
หนังแท้เลยครับที่จอใหญ่กว่าใช้ครับ
แสดงว่าชัดเจนเลยเวลาเราฉายเนาะ
ครับผม
ใช้
ใช้โปรเจคเตอร์ถ่าย
โปรเจคเตอร์กี่ลูเมนครับฉาย
ครับ 3,200ครับ
โอ้นี่แจ่มเลยนะตั้งระยะห่างขนาดไหนครับในจอขนาดนี้ตรงนี้ได้ไหม
ประมาณเนี้ยครับ
ประมาณนี้นะ
ครับผม
แล้วจอเราไปสั่งทำที่ไหนพี่จอเล็กๆแบบนี้
ผมตั้งในทางเฟซนะครับ
อ๋อมีคนเขารับทำจอเล็กแบบนี้อยู่นะ
ครับผม
แบบเล็กๆแบบนี้แพงไหมครับพี่โทษครับ
ไม่แพงครับจอนี่อยู่ประมาณ400อะครับ ครับผม
แล้วโครงเราไปหาทำเองอะเนาะ
ครับผม
มันมีไหมที่เขาทำโมเดลพร้อมโครงให้เรา
มีครับมีคนรับทำชื่อมาเต่าครับ
อืม
เขาเพิ่งจะมาครับรถคันนี้ครับ
ครับครับครับโอ้ผมว่ามันน่าสนใจดีลำโพงนี่สวยดีเลยพี่เนี่ย
แต่ว่าของผมนี่ทำเองไม่รับทำครับ
คือทำเองลำโพงนี้ก็เป็นลำโพงโมเดล เพื่อให้มันสวยๆเลยใช่ไหมหรือใช้ได้จริงเลย
อันนี้ใช้ไม่ได้จริงครับเป็นโมเดล
เป็นโมเดลโชว์ไว้ โอเคโอเคครับ เชาเว้ยเฮ้ยอินเตอร์บ้านโป่งนะครับคุณผู้ชมครับแหมสุดยอดเลยโอเคขอบคุณครับพี่
ครับผม